No, no, I don't live here, nothing to take anymore. No, no, that's alright, be alright. No, no, that's why you take me back. No, no, that's the price I must pay. Now moving closer to the blue flame. We are. No, no, that's alright, be alright. No, no, that's why you take me back. No, no, that's the price I must pay. I gotta leave you, nothing to take anymore. No, no, that's alright, be alright. No, no, that's why you take me back. No, no, that's the price I must pay. I scatter death with the burning but frame. We are. We are.
อ่า เดี๋ยวผมจะไปดูพาไปดูมอส เฮ้ย เฮ้ยมอสนี่ว่า ไอ้เหี้ยใครใช้มอสโอ้ยทุยไม่ใช่ไอ้แห่แห่ใครใช้มอสนี่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนเอาเลนเอเลนอยู่ skill ก็ไม่มี skill อะไรมากครับ ไปดีกว่า แก๊สมีก็ศูนย์เปล่า เดินไม่ดีเลย เรียกม้าดิ เออจานนี้ใช้ม้าด้วยเหรอ เอ่อใครเห็นไททันบ้างอะ เฮ้ยนั่นไงโอ้โหเกิดตรงนั้น ส้นตีน ทุยส้นเท้าส้นเท้าไปส้นตีน ไม่ถึงอ่ะตรงนี้ก็ได้ อ้าวนั่งทับ headshot เหรอ ไอ้ไก่ นี่ลองดูพระเอกนี่เขาพระเอกกันแน่เขาพระเอกกัน ดูนะพระเอก ไททันมาเลย ใครวะอุ้ยแอนนี่ป่าวะช่างเถอะนี่พระเอกเว้ย มึงมาเฮ้ยจ๋อ มามานี่นี่เอเลนสองตัวโอ้ย ไหนวะเกิดตรงไหนอีกเกิดตรงไหนอีก วิ่งเว้ย ลั่นเองเย่ ลั่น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 โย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 เยโอเย จะหมดเวลาการใช้ละ เฮ้ย เจอเด็กก็ไม่เว้นเว้ย ไหนว่าเด็ก นี่วะ อ่า เอาก็ได้เปลี่ยนดาบเล่นก็ได้ ตาย เอ้า โดนล้านอีกอะ ตัวนี้ก็ได้ เอา แม่งเอ้ย ไม่เล่นแม่งแล้ว ไปเล่นมอดดีกว่ามา อ่า เอิ่ม นั่นนี่น่าจะมันว่ะ ไปเล่นมอดกันดีกว่า นะ เล่นมอด ใครปรับวะเนี่ย เอากูดพอแล้ว การ์ดจอไม่แรงมาก อืม ลองเล่นมอดดูอ่ะ มันจะมันแค่ไหน ไหนวะ ลืมไปแล้ว ใครวะ แอนนี่วะ แอนนี่ ตัวไหนวะชื่อแอนนี่ กูลืมไปละ แอน เดี๋ยว กูลองสร้างตัวแบบ เนี่ย แอนนี่ ใช่นี่หว่า เอา สันตีน อ่า ดู นี่ นี่คือมอดธรรมดาฮะ อ่า เราไปดูมอดของแท้นะ ที่แบบเล่นแล้วเร็ว นี่ ไอ้พวกมอดนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ มันมาจากไหน ซ่อน เสร็จอย่างหน้าเกมดาวน์โหลด อืม อีกสองชั่วโมงเสร็จแล้วเพื่อน <sighs> เดี๋ยวได้ดูนะ ตอนที่สิบห้า ที่จริงมันก็จะได้ดูเลยนี่ว่า อืม อ่า มาแล้วมอส เย้ ถ้ามอบอย่าปรับเป็นกู้เด็ดขาดอะ ถ้ามอสอันนี้ แนะนำฮะ น่าจะตายโดยไม่รู้ตัว เดี๋ยวว่าแอนนี่ ซาชา ไม่มีแอนนี่เนี่ยว่า ต้องสร้างตัว นี่แอนนี่ ด้านหลัง แอนนี่ตอนนั้นอยู่อะไรนะ นี่ตอนนี้ อ่า นี่เราชอบใช้เว้ย มา ลองเล่นกันดีกว่า อย่าลืมปรับเป็นอันนี้นะเว้ย เบาประมาณนี้ อ่า ดูมอสนารูโตะหนึ่ง ชิบหาย เนี่ย เห็นว่าเห็นว่ามอสนารูโตะดูดู ขึ้นกำแพง นี่โอ้ยเดี๋ยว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  โอ้โห มอสนารูโตะอะโหดโหด โหดมาก ไททันแม่งโคตรใหญ่เลยเพื่อน ล็อกเป้าล็อกเป้า แก๊สไม่มีวันหมดอะ โอ้โห เนี่ยเขาเรียกว่าการตบ ที่แรงที่สุดในโลกอะ โอ้ มืดมัว เนี่ยฆ่าทีหนึ่งได้โอ้โหพุ่งเยอะมากอะ พุ่งกระฉูดอะ โอ้เกิดแล้วเหรอ เป็นไง อยากเล่นนะเซ่โอ้กาก กินอะไรครับ กินอะไรครับ อ้าว อ๋อจับดาวได้ ไปเลยเพื่อน ก็หน้าตาไททันของมอเตอร์โตก็เหมือนกันหมดอะ แต่ถ้าเป็นเล่นธรรมดาก็ มีอะไรไม่มีอะไร โอ้ ตบไปโดน ต้องรีบไปต้องรีบไปเร็ว ตรงไหนวะ ขึ้นที่สูงก่อนละ เฮ้ยนั่นไง เล่นยากว่ะ เอา เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  หลอกล่อไททัน เอาเออ เฮ้ยอย่าอย่า แรงมึงเยอะจริง สวัสดีเพื่อน ต้องล็อกตรงตากินกูเชื่อ โอเคโอเคไม่มีอะไรมากแล้ว สร้างตัวดีกว่า มันจะมีตัวปืนให้เล่นไหมวะ ไม่มีวะ อ่ะก็ ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้อ่ะเราฟังเพลงกันดีกว่า ฟังเพลงตอนจบอ่ะ อ่า มีปะวะ อืม
I met my dream girl, oh sweet Joanna. She's all over, all over my mind. My little diva, I'm for you and I. Make your body surrender to mine. Ah, la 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 long, long. Ah, la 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 long, long. The way you and your body, oh you are so nice. Ah, la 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 long, long. Ah, la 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 long, long. I'll give you love, give my love every day.
เอ่ม อืม เอ่มเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะเล่นทอยมอโชกุนนะ ให้ดูให้ดู ถ้าอยากเล่นก็ เอ้ย ถ้า อยาก ถ้าอยากให้ผมเล่นทอยวอโชกุนก็โพสต์กันได้คลิปด้านล่างฮะ ด้านล่างที่ผมโพสต์คลิป Attack on Titan ไป ทอยวอโชกุน ดอทเอ เราไม่ค่อยได้เล่นแล้วนี่ เกมอื่นๆยังไม่ได้ติดตั้ง ขี้เกียจติดตั้ง ไล่ อ้าวเฮ้ย โอ้โห ได้ยินด้วย โอเค อ่า ผมเน็ตผมก็ไม่ได้เร็วอะไรมาก ตอนกลางคืนก็แค่สองเมกะไบต์ ตอนเช้าๆก็นิดเดียว อ๋อ อ่า อ่า ทักเพื่อนไป อืม ได้ไอเทมอะไรมา อย่าดูเลยนะ อย่าดูเลย ผมไม่โหด ผมไม่เก่ง ผมไม่แคร์ ผมไม่เก่ง อะไรช่างมันเถอะ นะ อ่า เดี๋ยวผมเล่นอาม่าสามโชว์เลย ทุยไม่ใช่อะ อาม่าสามมันของพี่ แต่เราก็เล่นด้วยนี่หว่า เอ่อ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ งั้นงั้นละ อืม ใคร อะไรวะ อ่า มา อะไร หนึ่งของขวัญได้เลยมา เยส ซี เอส จี โอ เยสเค โชกุนก็ โห กูเราไม่ได้แตะ ซี เอส จี โอ มาหลายปี มันให้มาทำไมวะ วางเปล่าอ่ะ ก็ เดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมโชว์สักเกมอ่ะ อ่า เกมนี้เข้าได้ไหมวะ ไม่ได้เล่นมาหลายปีละ มาเลยเดี๋ยวผมมาเล่นเกมโชว์สักเกมมา นี่วอลเฟไหม เพิ่งเล่นได้สามนาทีที่แล้ว ในนี่ก็ได้วะ นี่ เล่นโชว์สักเกมมา อ่าไม่ได้เล่นนานแล้ว ติดตั้งก่อน แห่มานี่มาเล่นโชว์สักเกม เออ สั่นมาทำไมอ่านแล้ว เออ นี่นี่ใครอยากเป็นเพื่อนกับผมนี่ กนกก๊อตหนึ่งอ่ะ นี่เลย หาได้เลยครับ ท่าน เดี๋ยวผมเขียนไว้ใต้สคริปต์อ่ะ วัด นี่ใครมาบ้านกูอ่ะ เออช่างแม่งเถอะ เดี๋ยวเล่นอาม่าสามโชว์เลย ทุยไม่ใช่ ถ้าเล่นโชว์จะไม่ขอพี่ก่อน อ่ะ เรามาฟังเพลงสนุกฮาฮามันไว้ก่อนเฮฮาปาร์ตี้อ่ะ
My name is Joanna,
เยอะเยอะเยอะ
Na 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 na. And I wanna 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 na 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 na. My name is Joanna, wanna wanna na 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 na. And I wanna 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 na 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 na. My name is Joanna, wanna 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 wanna.
I met my dream girl, oh sweet Joanna. She's all over, all over my mind. My little diva, I'm for you and I. Make your body surrender to mine. Ah, la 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 long, long. Ah, la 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 long, long. The way you and your body, oh you are so naughty. Ah, la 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 long, long. Ah, la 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 long, long. I'll give you love, give my love every day.
My name is Joanna, Wanna, Wanna, na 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 na, na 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 na. And I wanna, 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 na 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 na.
มา มา มาเล่นกันเลยดีกว่า มา เดี๋ยวผมจะนิวเกมให้ดูเลย ตัวละครผมยังไม่ปลดล็อกอะรอลองเล่นไอ้นี้ให้ผ่านก่อน มา เรามาดูกันนะ นี่มีกระต่าย มีกวาง กลางคืนก็มีแมงมุม มีศพ เอ้ย มีแมงมุมกับค้างคาวอะ รอแป๊บ โดด โดดเกมทิ้งไว้มันก็ อันนั้นแหละเพื่อน มึงหลุดนะสัตว์เอ้ย มึงกูตบเลย อืม อย่างนั้นแหละ เราโดดเกมทิ้งไว้นี่ว่า อ่า เกิดแล้ว เราก็บอกว่า เอ่อ ไอ้สักอย่างเนี่ยแหละที่ใช้ชีวิตรอดอะ หาอาหารกินแถวนี้ในโลกใบ อันกว้างใหญ่อะ อ่า เราจะมาลองเล่นกันดีกว่า นี่ เก็บดอกไม้ก็เก่ง แนะนำว่าอย่าอยู่ ก็ เอ่อ ก็ จะสอนวิธีคราฟไปเลยดีกว่า เอ่อ ยา หิน อ่า นี่ นี่ราคาขวานได้แล้วเว้ย เออ ขวานเอามาถึงอย่างเงี้ย เก็บ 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 เร็ว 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 ยังไม่มืด กูดูเวลาไม่ได้ มึงมืดอยู่อะ นี่ ตัดไม้ก็กดคลิกซ้ายไปเรื่อยๆอะ บา กดไปเรื่อยๆ เนี่ย มันจะได้ไม้ ไม้ แล้วก็ลูกสนนะ ใช่ใช่นะ ขับไปได้ แค่กิ่ง ต้องการยา กลางคืนไม่มีไฟจบเลยฮะ ตายเลยฮะกลางคืนไม่มีไฟฮะจบเลย ชีวิต ได้ไฟแล้วเว้ย ต้องการเชือก เอ่อ ตอนนี้ ไอ้นี่ ต้องการหมวกก่อนดีกว่า มีอาหาร กิ่งไม้ แล้วก็เดินวนไปวนมา เมื่อไหร่มันจะปลดล็อกให้วะ อ๋อ หินอีกอันหนึ่ง ได้แล้วคบเพลิงกับ เดี๋ยวหาที่ตั้งบ้านดีกว่า ก็เอาใช้ ตัดไม้ไปเยอะ จะมืดแล้วเว้ย รีบตัด รีบตัด ด่วน เออ อยาก อยากเล่นแรงกับผมมาได้ อยากแบบเล่นแรงกันอะไรเงี้ยมาได้ เดี๋ยว เอ่อ แค่นี้พอละมั้ง ป่าเดินหาไม้กันดีกว่า อะไรวะ เฮ้ยช่างมันเถอะ เดินหาดอกไม้ก่อน ไปดีกว่า เดินไปเลย เจอดอกไม้แล้ว อาหาร อาหารครับ อืม อาหาร เย้ ได้เชือกแล้ว มันคืออะไรไม่รู้ที่เซฟ น่าจะที่เซฟอะ ตายแล้วจะมาเกิดตรงเนี้ย ดอกไม้ขาดอีกสามดอกว่ะ อ่า ครบ เนี่ย ต้องคราฟหมวกให้ได้ก่อน นี่ มีหมวกใส่แล้วนะ สติปัญญาเดี๋ยวก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนกลางคืนนะ ก็ผมก็ขอจะตัดคลิปแค่นี้ โอ้ย เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งตัดตอนนี้ดีกว่า ไปเลยอะด่วน อ่า ผมตัดคลิปแค่นี้อะ สวัสดีครับคุณผู้ชม โอเค bye bye กุลา เดี๋ยว เอ่อ Attack on Titan เดี๋ยวผมจะลงให้ครบเลยอะคุณผู้ชมรอไว้ รอไว้ เดี๋ยวผมจะรอ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะลงให้ครบเลย ก็แค่นี้ฮะ ก็ขอตัดคลิปเพียงแค่นี้ไปละ
You're such a motivator, gotta get you away. So sick of saying yes sir, yes sir. You're such an instigator, you wanna play the game. Take it or leave it, that's her, that's her. And I can't wait another minute.